วันนี้นะคะจะแชร์วิธีการที่เราจะเป็นผู้หญิงที่นั่งเฉยๆนะคะ แต่ว่าได้รับทุกๆอย่างเลยค่ะ เป็นวิธีการนะคะที่ปุ๋ยได้ฝึกพัฒนาตัวเอง นอกจากจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วนะคะ มีเงินมากขึ้นแล้ว มีความสุขนะ มีความรักความสัมพันธ์ในชีวิตได้มากขึ้นแล้วอะค่ะ มันทำให้ชีวิตของเราเป็นคนที่สมดุลมากขึ้น ปุ๋ยนะคะได้เริ่มพัฒนานะคะสิ่งที่เรียกว่า feminine energy หรือว่าพลังงานผู้หญิงให้กับตัวเอง มันทำให้ปุ๋ยนะคะ กลายเป็นคนที่เบาขึ้นนะ สบายขึ้น แล้วก็มีความสุขกับชีวิตนะคะมากๆขึ้นเลยค่ะ ปุ๋ยอยากที่จะแชร์กับคุณนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงทำงานคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ตั้งใจใช้ชีวิตคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่อาจจะรู้สึกวุ่นวายนะคะ กับชีวิตที่มันเร่งรีบในบางวันเนี่ย เราทำยังไงให้เราสามารถที่จะเพิ่มนิสัยนะคะ ของการที่เราจะอยู่เฉยๆ อยู่แบบ feminine นะคะ อยู่แบบซื่อๆ อยู่แบบผู้หญิงโชคดีให้ชีวิตของเรานะคะ ได้รับทุกสิ่งนะคะ มากขึ้นไปด้วยกันค่ะวันก่อนเนี่ยค่ะไปอ่านข่าวนะเขาบอกเทรนด์ของโลกตอนนี้ผู้หญิงกำลังจะก้าวขึ้นเป็นผู้นำแล้วคุณ เมื่อก่อนนะคะเราจะเห็นว่าผู้ชายประสบความสำเร็จเยอะมากไม่ว่าจะเป็นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะผู้ก่อตั้ง Facebook ใช่ปะอีลอน มัสก์นะคะคนที่แบบว่าส่งจรวดขึ้นไปนะคะในแบบอวกาศใดๆ หรือคนที่โด่งดังมากๆนะคะอย่างบิลเกตเนี่ยนะผลิต Microsoft นะคะเป็นตำนานให้กับโลกของเรานะจ๊ะเขาบอกว่าไม่เกินอีก5ปีเท่านั้นนะคะผู้หญิงเราเนี่ยจะก้าวมาเป็นผู้นำของโลกคุณ ตอนนี้คือเทรนด์โลกคือผู้หญิงเก่งผู้หญิงคือเป็นผู้นำนึกออกไหมผู้หญิงทำงานหนักนั่นเองนะคะ บางคนน่ะเลี้ยงลูกด้วยทำงานด้วย มันคือความสุดยอดคุณ ปุ๋ยอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่เคารพผู้หญิงเก่งนะ ตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยปุ๋ยเป็นคนหนึ่งนะคะ ไม่รู้คุณเหมือนกันไหมปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยมี passion ชอบทำงาน ชอบเห็นงานของปุ๋ยมีผลงานออกมา อย่างการทำคลิป YouTube อย่างเงี้ยก็เป็น passion ของปุ๋ยเหมือนกัน งานเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราอะค่ะมีความหมาย งานมันทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งเรากระตือรือร้นในการทำอะค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีเงินเยอะต่างๆ ปุ๋ยเห็นว่าจุดหนึ่งที่ชีวิตเราเริ่มไม่ balance แล้วก็คือว่าเรารู้สึกว่าเรา burn out เราเหนื่อยใจ ข้างในเรามันมีอะไรสักอย่างที่หายไป เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราแห้งเหี่ยวอะคุณเหมือนกับเรากำลังจะตายแล้วอะจนปุ๋ยได้ค้นพบว่าไอ้สิ่งที่มันหายไปอะคือพลังงาน feminine หรือพลังงานผู้หญิงในตัวเรานั่นเองค่ะ ปุ๋ยนะคะได้เริ่มต้นที่จะกลับมานะดูแลเลี้ยงดูพลังงาน feminine ของตัวเองนะคะทำให้ปุ๋ยรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความสุขขึ้น สมดุลขึ้นทำงานได้ดีขึ้น หาเงินได้เยอะขึ้น มีความรักที่ดีขึ้น แล้วก็มีความสัมพันธ์ด้านอื่นๆในชีวิตนะคะมากขึ้นมากๆเลย วันนี้นะคะเราอยากชวนทุกคนเนี่ยมาหย่อนนิสัยเล็กๆนะคะ3นิสัยให้กับตัวเราค่ะ ให้เรากลายเป็นผู้หญิงที่แบบทั้งประสบความสำเร็จทั้งโชคดีนะคะ มากขึ้นไปด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะที่ปุ๋ยทำก็คือการฝึกที่จะนั่งสมาธิค่ะ ฟังแล้วแบบอะไรอะนั่งสมาธิพุทโธพุทธังมากแกอะไรเงี้ยแต่มันดีจริงๆปุ๋ยอะฝึกนั่งสมาธิมาหลายปีแล้วมันทำให้ชีวิตปุ๋ยอะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมากคุณ ตอนแรกก็รู้หรอกว่าการนั่งสมาธิมันจะช่วยชีวิตเรายังไง มันแค่อกหักเรานั่งสมาธิหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่พอได้ฝึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยปุ๋ยได้ค้นพบว่า การนั่งสมาธิเนี่ยทำให้เราเป็นคนที่ grounded สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ดี สามารถที่จะหยั่งรากอยู่กับตัวเองได้ดี ซึ่งนั่นคือพลังงานผู้หญิง คนที่นะคะไม่มีพลังงาน feminine ปุ๋ยเองในอดีต แล้วก็ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ โลกทุกวันนี้ผลักดันให้ผู้หญิงเรารีบ รีบตื่นเช้าเนอะปะรีบแบบไปทำงานเนอะไหมรีบดูแลบ้าน รีบดูแลลูกนะคะ สามีก็หลายอย่างคุณนะ เราก็จะไม่มีเวลาที่จะช้ากับชีวิต หรือว่ามีเวลาที่จะอยู่ตรงนี้อะค่ะกับตัวเราได้เลยนะคะ การฝึกนั่งสมาธิเนี่ยมันจะทำให้เราอะค่ะเป็นคนที่ช้าลงอยู่ในปัจจุบันขณะได้ดี และนี่คือพลังงานที่โคตร powerful เลย คุณรู้ไหมว่าใครก็ตามที่ใช้ชีวิตส่งจิตออกนอกก็คือว่าสนใจเรื่องคนอื่น สนใจหน้าฟีดในโซเชียลเยอะๆ คนที่ไม่เคยอยู่กับตัวเองเลย ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ ค่อนข้างที่จะถูกชักนำไปได้ง่าย แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองได้ดี กลับมาอยู่ตรงนี้อยู่กับตัวเองเป็นนะคะ คุณจะเข้าสู่พลังงานของ feminine ได้มากขึ้น เพราะการหายใจนะคะจะทำให้คุณเนี่ยช้าเป็นนะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ วิธีการที่ปุ๋ยทำในตอนเช้านะคะ ที่จะฝึกหายใจเนี่ยคือได้นั่งสมาธิทุกวัน อย่างน้อยเลยอ่ะคุณตั้งเวลาก็ได้ 5 นาที 5 นาทีที่คุณจะไม่อยู่กับคนอื่น 5 นาทีที่คุณจะไม่ส่งจิตไปที่ไหน แต่ 5 นาทีที่คุณจะกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองเท่านั้น คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่มี power คุณจะเป็นผู้หญิงที่แบบโลกภายในคุณจะแข็งแรง แล้ววันที่คุณจะ manifest สร้างชีวิตอยากได้อะไรปรารถนาอะไรอ่ะ คุณจะมีพลังจิตที่มันแข็งแรงมาก สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆในชีวิตนะ ที่ปุ๋ยอยากชวนคุณให้ทำไปด้วยกัน เทคนิคที่ปุ๋ยให้คุณนะคะ มันจะไม่เป็นอะไรที่ซับซ้อนเลย เนื่องจากดิฉันเป็นสายชิลนะคะ คุณตื่นมาคุณนั่งสมาธินั่งซื่อๆนะ นั่งเฉยๆก็คือหายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ ปุ๋ยจะให้คำศักดิ์สิทธิ์กับคุณที่คุณจะไปฝึกแล้วเป็นอะไรที่ดีมากๆ สิ่งที่ปุ๋ยจะให้ตรงเนี้ยนะคะ มันเป็น Hawaiian mantra คือมันตราของฮาวายที่ดิฉันไปเรียน healing มานะคะ สมัยดิฉันอยากเป็นโยคี มันตรานั้นนะคะ เป็นมันตราที่ช่วยล้างความเจ็บปวดในใจ ล้างสิ่งที่เรารู้สึกขุ่นเคืองในจิตของเรา ทำให้เรานะคะสามารถเป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้ดี รักตัวเองได้ เคารพชื่นชมตัวเองได้ มันตราศักดิ์สิทธิ์ที่ปุ๋ยพูดกับตัวเองทุกๆเช้าคือว่า I'm sorry ฉันขอโทษ please forgive me ได้โปรดให้อภัยฉัน Thank you ขอบคุณ I love you คือฉันรักเธอ I'm sorry please forgive me thank you I love you นะคะ พอคุณนั่งสมาธิเนี่ยคุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆ อยู่กับตัวเอง เราให้บอกกับตัวเองว่า I'm sorry ฉันขอโทษนะ ขอโทษตัวเอง Please forgive me ให้อภัยฉันด้วย Thank you ขอบคุณนะ I love you ฉันรักเธอ บอกตัวเองแบบนี้ทุกเช้า แล้วพลังงานคุณจะเปลี่ยน feminine จะสิงร่าง พลังงานผู้หญิงจะเข้าร่าง ปุ๋ยเนี่ยทำอย่างนี้ทุกๆเช้านะคะ แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยได้พูดกับตัวเองนะคะ ในสิ่งที่หลายๆครั้งอ่ะเราทำงานหนักเนอะปะ เรากดดันตัวเอง เรารู้สึกว่าเราดีไม่พอ มันมีหลายอย่างในแต่ละวันนะคะ ที่เราจะต้องขอโทษตัวเองจริงๆนะ ที่เราจะต้องให้อภัยตัวเราจริงๆ เราเผลออะที่จะรีบ เผลอที่จะกดดันตัวเอง เผลอจะทำตัวให้คนเขาชอบเรา เราเผลอหลายอย่างที่เราไม่ดีกับตัวเองเลยอะ ฉันขอโทษตัวเองเนี่ยคือคำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คุณนะคะให้เริ่มหายใจช้าๆนะคะ เราแตะที่หัวใจของคุณ เดี๋ยวมีเวลาทำคลิปให้นะคะ ก็คือหายใจแล้วบอกตัวเองด้วยชื่อตัวเอง ขอโทษปุ๋ยนะ เราให้อภัยปุ๋ยนะ ขอบคุณปุ๋ยนะ เรารักปุ๋ยนะ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆ คุณลองทำตามปุ๋ยในคลิปเลยนะคะ ขอโทษนะ ให้อภัยตัวเองนะ ขอบคุณนะ รักเธอนะ บอกเงี้ยกับตัวเองบ่อยๆ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ชีวิตมันไม่รีบมันไม่ร้อน ชีวิตมันมีสันติสุขในตัวเอง ชีวิตมันเป็นสายชิล รักตัวเอง เมตตาตัวเอง ให้ความรักกับตัวเองเป็น แล้ววันนั้นนะพลังงานคุณจะ attract พลังงานคุณจะดึงดูด พลังงานคุณจะเป็นแสงสว่างอันสดใส แล้วคุณก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมนะ คุณไปปิดงานอะไรอย่างเงี้ย คุณไปคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ย เขาเซ็นงานให้คุณง่ายจัง เพราะ energy คุณดี นี่คือวิธีการที่เราจะพัฒนาพลังงานของตัวเองได้ และถ้าคุณเจอคลิปนี้คุณคือคนโชคดีนะคะ เพราะว่าปุ๋ยอยากบอกว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณมากๆเลยอะก็อยากให้ทุกคนนะคะลองไปทำดู ใครถ้าเกิดอยากคอมเมนต์ให้เพื่อนนะคะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ฉันขอบคุณ ฉันรักเธอค่ะ ทุกคนยอดเยี่ยมมากๆ นิสัยที่2นะคะที่ปุ๋ยทำคือนิสัยแห่งการ visualization ก็คือการที่เราเนี่ยจินตนาการนะคะ จินตนาภาพถึงคนที่เราอยากเป็น หรือว่าตัวตนที่มันดีกว่าของเรา ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้อะตลอดเวลาเลย เคยรู้สึกป่ะว่าชีวิตเรานะคะ 1 ปีก็เหมือนเดิม 2 ปีเหมือนเดิม 3 ปีเหมือนเดิมไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะจนกระทั่งนะคะตัวปุ๋ยเนี่ยได้ฝึกการ visualization หรือว่าการปล่อยจอยปล่อยใจนะคะ แล้วก็จินตนาการถึงคนที่ปุ๋ยอยากเป็นมากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยปุ๋ยไม่รู้นะว่าตัวเองอะค่ะได้ใช้พลังวิเศษนี้หรือพลัง visualization ซึ่งทุกคนใช้ได้นะกับตัวเองมาไม่รู้กี่ครั้งแหละ ปุ๋ยอยากเล่าให้คุณฟังว่าพลังการ visualization น่ะ การใช้จินตนาการของเราเนี่ย การเตรียมทุกอย่างในหัวเราโดยที่เราไม่ลงมือทำเนี่ย มัน powerful ยังไง ปุ๋ยเคยจำได้เลยมีครั้งหนึ่งอะค่ะ ปุ๋ยเคยถูกเชิญไปพูดบนเวทีนะคะ กับคนที่มีชื่อเสียงมากๆ คือต้องขึ้นเวทีกับคนอื่นเขา คนแรกคือคุณหมูอุ๊กบีนะคะ ยิ่งใหญ่นะคะ ประสบความสำเร็จ พี่ท่านที่สองก็คือว่าเจ้าของเว็บจีบันนะคะ ก็สำเร็จอีกเช่นเดียวกัน และดิฉันคือ speaker นะคะ คนที่3นะคะ นั่งอยู่ข้างกัน ปุ๋ยอะต้องขึ้นไปพูดบนเวทีนะคะ กับคนที่ปุ๋ยรู้สึกว่าเขาประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ในงานเนี่ยมีคนฟังปุ๋ยอะค่ะเยอะมากๆเลย สิ่งที่ปุ๋ยทำนะคะก็คือว่าไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองได้ใช้พลังงานการ visualize นะคะหรือการสร้างจินตนาการเอาไว้ก่อนแล้ว เนื่องจากนิสัยพื้นฐานของปุ๋ยเนี่ยนะคะมีความเป็นสายชิลแล้วปุ๋ยจำได้เลยว่าก่อนหน้าที่ปุ๋ยจะขึ้นเวทีอ่ะปุ๋ยไปเที่ยวนะคะ คือไปพม่ากับแม่ไปไหว้พระวันต่อมาเนี่ย9โมงต้องขึ้นเวทีแหละ สิ่งที่ปุ๋ยทำนะคะ ตลอดเวลาที่ปุ๋ยไปเที่ยวเลยอะคือปุ๋ยฝึก rehearsal หรือฝึกอะว่าปุ๋ยจะพูดอะไรบนเวที ในหัวของปุ๋ยอะคุณ พอปุ๋ยนะคะ นั่งเครื่องบินเนี่ยปุ๋ยก็จะซ้อมนะคะ เป็น10 10รอบอะค่ะอยู่ในหัวของปุ๋ยเลยแล้วทุกคนรู้ไหมว่าวันที่ปุ๋ยขึ้นเวทีนะคะ ปุ๋ยสามารถที่จะจำทุกอย่างได้ทำทุกอย่างได้ดีนะคะ ราวกับว่าปุ๋ยได้ฝึกซ้อมพูดมาแล้ว10 10 ครั้งอะนี่คือพลังของการ visualization ปุ๋ยอยากให้คุณนะคะได้เริ่มนะคะที่จะใช้พลังงานการ visualization ของคุณซึ่งพลังงานของ feminine นะพลังงานของผู้หญิงนะจินตนาการเก่ง จินตนาการฉ่ำเนี่ยเข้าไปในชีวิตประจำวันของคุณ คุณลองดูดิถ้าคุณตื่นเช้ามาคุณนั่งสมาธิแบบที่ปุ๋ยบอก คุณแบบบอกรักตัวเองขอโทษตัวเองให้อภัยตัวเองโอบกอดตัวเองแล้วอะแล้วคุณเป็นคน visualization ได้ด้วยเว้ยก็คือว่าวันนี้นะคะ ฉันเห็นลูกค้าที่ฉันจะไปเจอ เขาได้เซ็นสัญญาให้ฉันแล้วเรียบร้อย นึกออกไหมคุณเห็นภาพวันนั้นก่อนเลย วันนี้นะคะ ลูกค้าที่จะโอนเนี่ย โอนแน่นอน แป๊บๆเดี๋ยวเงินเข้า visualization นี่คือวิธีการที่เราจะเริ่มต้นวันของเราให้แบบเป็นคนสวย เป็นคนอยู่ในพลังงานที่ดี เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เวลาที่เรานะคะจินตนาการไปก่อนแล้วเนี่ยวันนี้เราจะเจออะไร วันนี้เราจะสำเร็จแบบไหน วันนี้นะคะเราจะได้รับอะไรเนี่ยมันเป็นการที่เราอะค่ะไว้วางใจชีวิตของเรามากขึ้น วิธีการที่ปุ๋ยทำนะคะ หรือภาวะจิตที่ปุ๋ยมีเนี่ยก็คือว่าปุ๋ยแค่ใช้ชีวิตของปุ๋ยไปค่ะแล้วอนุญาตให้สิ่งต่างๆเนี่ยเกิดตามที่ปุ๋ย visualization อนุญาตให้มันเข้ามา อนุญาตให้ลูกค้าเซ็น อนุญาตให้แบบเงินเข้านะคะ อนุญาตให้สิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิต นี่คือพลังงานของ visualization พลังงานจินตนาการนะคะ พลังงานตาที่ 3 พลังงานที่มีอยู่แล้วในตัวผู้หญิงทุกคน ผู้ชายก็มี ผู้ใหญ่คุณนะคะได้ลองใช้พลังของการ visualization นะ การนั่งเฉยๆในยามเช้า จินตนาการถึงวันของคุณค่ะ จินตนาการถึงความสำเร็จของคุณที่จะเกิดในแต่ละวัน แล้วแค่อนุญาตให้สิ่งนั้นนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ของปุ๋ยไปใช้นะ ได้ผลยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันค่ะ นิสัยที่3นะคะที่ปุ๋ยได้ฝึกให้กับตัวเองทำให้เราสามารถที่จะอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่ในพลังงาน feminine ของเรา พลังงานผู้หญิงของเราแต่เราแบบประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆขึ้นด้วยเนี่ย คือนิสัยที่จะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ฟังแล้วคืออะไรอะขอบคุณล่วงหน้า หลายๆครั้งเราคิดว่าเราอะแค่ฝึกขอบคุณก็ดีอยู่แล้วคุณนึกออกปะการขอบคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่สูงมากๆ มันทำให้เราอะค่ะเป็นคนที่สำนึกรู้คุณ สิ่งที่เรามีอยู่แล้วในชีวิต อันนี้คือพื้นฐานที่เราจะต้องฝึกกัน มีคลิปเรื่องการขอบคุณนะคะเดี๋ยวปุ๋ยขึ้นเอาไว้ให้ แล้วก็ใน description box ด้วยนะ คุณลองไปดูคลิปนั้นก็ได้ การขอบคุณเนี่ยมันทำให้เรานะคะ เป็นคนที่อยู่ในพลังงานที่สูงขึ้น เห็น having อะค่ะ การมีของเรามากขึ้น เราจะไม่สามารถนะคะที่จะเข้าสู่คลื่นความถี่ของผู้หญิงโชคดีของคนที่แบบได้รับอะไรง่ายๆ ถ้าเราไม่ฝึกขอบคุณนะคะปุ๋ยว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องขอบคุณมากๆเลยในทุกๆวันที่ปุ๋ยทำคือการขอบคุณตัวเอง คุณต้องรู้นะว่าจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยคือคนที่สุดยอดนะคะ ยอดเยี่ยม คุณทำงานเยอะบางครั้งอ่ะคุณแบบหาเงิน คุณใช้ร่างกายใช้ทุกอย่างของคุณเนี่ยในการที่จะสร้างชีวิตของคุณขึ้นมา ต้องขอบคุณตัวเองทุกเช้า ขอบคุณนะที่แบบทำสิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณนะที่ทำงานนึกออกไหมขอบคุณนะที่แบบตั้งใจหาเงิน อันนี้ขอบคุณตัวเอง พอขอบคุณตัวเองได้แล้วอะค่ะ ก็ให้ขยับไปขอบคุณคนรักของเรา ครอบครัวของเรานะคะ เพื่อนๆของเรา รวมถึงลูกค้าของเราด้วย ถ้าใครแบบมีลูกค้าใช่ปะและเทคนิคนะคะที่ปุ๋ยจะให้คุณในคลิปนี้ค่ะ ก็คือการที่เราอะฝึกขอบคุณนะคะล่วงหน้าเข้าไปด้วยการขอบคุณล่วงหน้าคืออะไรนะ ก็คือการที่เราอะเรียนรู้ที่จะขอบคุณเอาไว้ก่อน ถึงสิ่งที่เราอยากได้ อย่างเช่นใช่ไหมวันนี้ถ้าคุณจะไปขายบ้านอย่างนี้นะ แล้วคุณแบบว่าลูกค้าแบบซื้อแน่นอนนะคะ ก็ให้ขอบคุณลูกค้านะที่ลูกค้าจะแบบเซ็นสัญญากับเรา ขอบคุณนะที่แบบวันนี้สามีจะไปส่งคุณ ถ้าคุณแบบรู้แน่ๆมันจะเกิดถูกไหมคะ การขอบคุณล่วงหน้าเนี่ยเป็นการ manifestation หรือการที่แบบใช้พลังของการสำนึกรู้คุณขั้นสูงอะคุณลองเอาไปฝึกดูแล้วชีวิตคุณจะได้รับอะไรง่ายขึ้นมากๆเลย ตัวปุ๋ยนะคะได้ฝึกขอบคุณล่วงหน้าในหลายๆอย่างในชีวิตน่ะ ปุ๋ยเคยมีช่วงที่ปุ๋ยไม่ได้ทำงานนะคะ ก็คือไปเที่ยวไปแต่งงานใดๆอะไรเงี้ย ปุ๋ยขอบคุณทุกวันนะคุณ ปุ๋ยขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกศิษย์ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนนะ ขอบคุณคลิปของปุ๋ยที่แบบยังมีคนดูอยู่เรื่อยๆนึกออกไหมคะ เนี่ยคือการที่เราหมั่นที่จะขอบคุณนะคะ สิ่งที่เรามี ขอบคุณล่วงหน้าไปเลยค่ะสำหรับสิ่งที่คุณอยากมีนะคะ ขอบคุณสำหรับคอนโดใหม่ของฉันที่ฉันจะได้ไปอยู่เร็วๆนี้ การขอบคุณเนี่ยแปลว่าคุณมีแล้วมันคือพลังงานที่มันดึงดูด มันคือพลังงานของผู้หญิง ถ้าเรานะคะมีความรักความสัมพันธ์นะ เรามีแฟนนะคะ เรามีสามีเนี่ย การขอบคุณคนรักของเราคือสิ่งที่สำคัญมาก คุณรู้ปะ ผู้หญิงเก่งหลายคนนะคะ ลืมขอบคุณสามี ลืมขอบคุณผู้ชายที่คุณคบ ไปมาความรักความสัมพันธ์คุณเนี่ยจะแห้งเหี่ยว เหมือนดอกไม้ที่ไม่รดน้ำ นอกจากเราขอบคุณสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ ปุ๋ยอยากให้คุณได้ลองนะ ที่จะกลับไปขอบคุณผู้ชายที่คุณคบนะคะ ขอบคุณคนรักของคุณ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงโชคดี เขาจะรักคุณ เขาจะดูแลคุณมากขึ้น เพราะคุณน่ารัก คุณขอบคุณเป็น ปุ๋ยเคยมีลูกศิษย์ VIP Mentor คนหนึ่งนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูงอะเก่งมากๆนะคะ ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็เป็นคนที่สวยมากๆด้วย พี่เขานะคะมาโค้ชกับปุ๋ย เพราะรู้สึกว่าเขาอะไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์นะคะ บางอย่างได้ รู้สึกเครียดเกินไปในการทำงาน รู้สึกว่าไม่อยากทำงานแล้วอะตำแหน่งก็สูงนะ แต่ไม่อยากทำแล้วนะคะ รู้สึกเบื่อมากเลยอะไรเงี้ย เลี้ยงลูกอะอยู่กับสามีทำงานที่แบบเบื่อๆ การบ้านอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปุ๋ยให้ลูกศิษย์ VIP Mentor ของปุ๋ยหลายๆคนนะคะ ลองไปทำแล้วคุณก็เอาไปทำได้นะ แล้วแบบชีวิตความรักของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะดีมากๆแน่นอน คือการขอบคุณสามีก่อนนอนค่ะ เรียนรู้ว่าค่ะที่จะหันไปหาคนข้างๆคุณนะคะ มีแฟนคุณนะคะ สามีคุณ เรียนรู้ที่จะขอบคุณสามี แม้คุณจะเป็นผู้หญิงที่เก่งสำเร็จแค่ไหน คนที่บ้านคุณสำคัญมากค่ะ สามีคุณสำคัญมากนะคะ ลูกคุณสำคัญมาก เพื่อนๆคุณสำคัญมากค่ะ เรียนรู้ที่จะขอบคุณคนทุกๆคนที่อยู่ในชีวิตของคุณค่ะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้น ลูกศิษย์ปุ๋ยนะคะ หลังจากที่ปุ๋ยเนี่ยได้ลองให้พี่เขาอะค่ะ ขอบคุณสามีของเขาเนี่ยมากขึ้น เขาบอกเลยว่าชีวิตเขาอะค่ะ ดีมากขึ้นจริงๆ ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ สามีช่วยงานทุกๆอย่าง ลูกน้องสามีก็ช่วยค่ะ กลายเป็นคนที่อยู่นิ่งๆนะคะ อยู่เฉยๆ แต่มีแต่คนช่วยเต็มไปหมดเลย เป็นชีวิตที่มีความสุข ก็ลองนะคะที่จะเอานิสัยเล็กๆนะคะทำให้เราเนี่ยอยู่ใน feminine energy พลังงานผู้หญิงมากขึ้น ไปใช้ในชีวิตของเราอะค่ะ ให้มากขึ้นไปด้วยกัน เป็นคนที่จะมีพลังนะ มี power ในการสร้างชีวิต เป็นผู้นำชีวิตตัวเองได้ดี อยู่ในพลังงานที่มั่นคง ขณะเดียวกันนะคะปุ๋ยอยากที่จะส่งเสริมนะคะ ให้คุณเนี่ยใช้พลังงาน feminine ของตัวเองด้วย เรียนรู้ที่จะอยู่เฉยๆนะคะ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับ เรียนรู้ที่จะหยั่งรากกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะทำตัวเองให้มั่นคง รักตัวเอง เคารพตัวเอง ปลอดภัยในตัวเอง เลี้ยงดูตัวเองนะคะทำให้ตัวเองมีความสุขสดใสนะคะ เปล่งประกาย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ Subscribe ให้กำลังใจปุ๋ยด้วยนะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าตัวคุณน่ะได้อะไรจากคลิปนี้นะคะ ได้เอาอะไรไปใช้บ้างนะ หรือว่าคุณมีวิธีการยังไงที่จะเพิ่มพลังงานผู้หญิงของคุณให้คุณแบบอยู่เฉยๆแต่ได้รับก็แชร์กับเพื่อนๆได้นะคะ ปุ๋ยหวังนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยจะได้เติบโตไปด้วยกันนะ เป็นคนที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มั่งคั่งในชีวิต มีความรักนะ มีความสัมพันธ์ที่ดี ได้ใช้ทั้งพลังงาน masculine ของคุณ แต่ยังคงเป็นคนที่อ่อนหวานนะคะ น่ารัก ชิลสบาย แล้วก็ง่ายมากขึ้นในชีวิตค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากที่จะประสบความสำเร็จ แล้วอยากรู้วิธีที่จะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆนะคะ อยากเป็นคนนะคะที่ดึงดูดเงินที่ง่ายมากขึ้นค่ะ อยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะปุ๋ยได้เอาประสบการณ์นะคะ จากการ coaching ลูกค้าลูกศิษย์ผู้บริหารมากมายค่ะ มาเป็นคอร์สที่แบบทุกคนบอกว่าโค้ชปุ๋ยเปิดสักทีเถอะอยากเรียนมากๆนะคะ ก็คือคอร์สออนไลน์ใหม่ของปุ๋ยค่ะ ที่ชื่อว่า Feminine Magnet ปลดล็อกทุกสิ่งให้ไหลลงตักด้วยพลังงานผู้หญิงค่ะ ในคอร์สนี้นะคะคุณจะได้เรียนรู้วิธีการจูนพลังงานผู้หญิงที่อยู่ในตัวคุณ ให้คุณเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่เฉยๆนะคะ อยู่นิ่งๆได้มากขึ้น แต่ทุกสิ่งว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ หลั่งไหลมาสู่ชีวิตของคุณได้มากขึ้นค่ะปุ๋ยใช้กระบวนการนะคะ ที่จะเปลี่ยนคุณลึกระดับสนามพลังงานค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ความรู้ของคุณ แต่เปลี่ยนลึกระดับพลังงานค่ะ วิธีการทางพลังงานมันตราศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ คุณจะได้รับในคอร์สนี้ค่ะ ปุ๋ยมั่นใจในกระบวนการทางพลังงานนะคะ ที่จะเปลี่ยนคลื่นความถี่ของคุณให้จูนกับภาวะของผู้หญิงที่ได้รับอะไรง่าย ๆ ค่ะ ผลลัพธ์จากลูกศิษย์มากมายนะคะทางผู้บริหารนักธุรกิจนะคะ คนทำงานเยอะมากๆจนทำรีวิวแทบไม่ทันค่ะ ใครสนใจในราคา Early Bird นะคะ สามารถที่จะทักหาทีมงานปุ๋ยได้ที่ @coach ปุ๋ยค่ะ กดดูได้นะคะที่ description box หรือว่าคอมเมนต์แรกค่ะ 0%ได้ 10 เดือนด้วยนะคะ สบายๆ ชิลๆค่ะ ไว้เจอกันนะคะ